สวัสดีครับ คำภาษาไทยในภาษาเขมรวันนี้ขอเสนอคำว่า ปลาทู คำนี้เว็บเขมรแจ้งว่ามาจากภาษาไทย คำศัพท์ต่างๆ ที่ใช้อยู่ในเขมร คำไหนที่มาจากภาษาไทย ดูไม่ยากครับ ถ้าเห็นตัวอักษรสอเสือ แสดงว่าเป็นคำที่มาจากเสียม คือมาจากภาษาไทย ผมจะนำคำไทยที่ใช้ในภาษาเขมรมาเสนอไปเรื่อยๆ ก่อนอื่นขอพูดถึงคำว่า ปลา ก่อน คำว่า ปลา เป็นคำไทยแน่นอน บางท้องถิ่นอาจจะออกเสียงว่า ป่า ผมนำคำไทยในถิ่นต่างๆ มาเขียนให้ดู ตั้งแต่ดินแดนใกล้ๆ ไปจนถึงไทยอาหม ก็เรียกปลาว่า ปา เช่นเดียวกัน ปลาทูเป็นปลาทะเลที่คนอยู่ห่างไกลจากทะเล รู้จักมากที่สุด ก่อนที่จะรู้จักปลาทะเลชนิดอื่นๆ เหมือนในปัจจุบัน ในท้องถิ่นห่างไกล รู้จักปลาทูเค็มก่อน เพราะเก็บได้นาน ส่งไปขายที่ไกลๆได้ ปัจจุบันเรียกว่าปลาทูหอม ถ้าราคาแพงขึ้นมาหน่อย ก็เป็นปลาทูนึ่ง ผมเคยซื้อตั้งแต่เข่งละสามบาทห้าสิบ มีปลาทูสามตัว สรุปว่าคนไทยต้องรู้จักปลาทู ทุกคนเคยได้กิน คำว่าปลาทูก็เข้าไปในกัมพูชา ชาวกัมพูชาเรียกปลาทูเหมือนกัน แต่เนื่องจากคำว่าปลา ภาษาเขมรออกเสียงว่าเตร
ត្រី
จึงเรียกว่าเตรปลาทู
ត្រីប្លាធូ
ไม่ได้เรียกว่าเตรทูนะครับ คำว่าเตรปลาทู คนเขมรรู้จักกันทั้งนั้น ต่อมามีคำหนึ่งที่เรียกกัน คือคำว่าเตรกามุง
ត្រីកាម៉ុង។
คำว่าเตรกามง เริ่มมาจากเมืองกำปอด ที่อยู่ติดกับเมืองฮาเตียนของเวียดนาม จึงนำคำว่าเตรกามงมาเรียกปลาชนิดนี้ด้วย ชื่อนี้คนเขมรหลายคนไม่รู้ว่าปลาอะไร ผมจะให้ฟังคลิปคนเขมรคนหนึ่งพูดถึงปลาชนิดนี้
ចាបងប្អូនទាំងគ្នានៅថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំប្រើត្រីប្លាធូចំនួនមួយគីឡូកន្លះត្រីនេះខ្ញុំមិនដឹងថាវាឈ្មោះអីពិតប្រាកដទេបើសិនជាបងប្អូនទាំងគ្នាស្គាល់ឈ្មោះត្រីអាចខមមិនជួយប្រាប់ខ្ញុំផងចាដោយសារតែខ្ញុំសួរអ្នកលក់ទៅគេប្រាប់ថាត្រីប្លាធូខ្ញុំក៏ហៅទៅតាមគេទៅចា។
เขาใช้ปลาทูจำนวนหนึ่งกิโลครึ่ง ปลานี้ไม่รู้ว่าชื่อปลาอะไร ถ้าพ่อแม่พี่น้องทราบ ก็บอกฉันด้วย ได้ยินแต่เขาเรียกว่าปลาทู ก็เรียกไปตามเขา แสดงว่าชาวเขมรหลายคนไม่รู้ว่าบางท้องถิ่นเรียกเตรกามง รู้แต่เตรปลาทู คำว่ากามง เป็นภาษาเวียดนาม เวียดนามเรียกปลาว่ากา เขมรเรียกปลาทูว่าปลากามง แต่ถ้าไปเห็นปลากามงในเวียดนาม จะเป็นปลาคนละแบบ จึงเรียกสับสนกันไป คำว่ากามง ในกัมพูชา กับกามงในเวียดนาม เป็นปลาคนละชนิด ถ้าจะให้แน่ใจว่าเป็นชนิดใด ก็เรียกปลาทูไปเลยจะดีกว่า ในเวียดนามเรียกปลาทูว่ากาทูครับ วันนี้ผมนำคำไทยในภาษาเขมร มาเล่าให้ฟังคือคำว่าปลาทู นอกจากคำไทยในภาษาเขมรแล้ว ยังมีหนังสือหลายเล่มเขียนว่าคำเขมรในภาษาไทย ผมจะนำเสนอว่าที่ถูกต้องคือคำขอมในภาษาไทย เพราะภาษาเขมรเลียนแบบไปจากภาษาขอมที่พูดกันอยู่ในสามจังหวัดอีสานใต้ ผมจะนำคำขอมในภาษาไทยมาเสนอไปเรื่อยๆ เพื่อให้คนไทยเข้าใจถูกต้อง พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ